คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับอ่าเพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นล่างกันบ้างนะครับ เด่นล่างในสูตรนี้ก็จะ สถิติเริ่มตั้งแต่ สิบหก กันยายน หกสอง นะครับ โดยที่ไม่หลุดเลยนะครับ สิบหก กันยายน หกสอง ทั้งหมดเดินมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก งวดการคำนวณนะครับ ยี่สิบหก งวดการคำนวณโดยที่ไม่หลุดนะครับ เด่นล่างยี่เด่นล่างสูตรที่สองนะครับ โอเค แต่ว่าก่อนเออก็ต้องมาดูกันก่อนใช่ไหมครับว่า เอ่อมันมีสถิติเดินยังไง สูตรมันมายังไง เป็นมายังไงนะครับ จะได้เชื่อมั่นก่อนที่จะนำเอาไปใช้นะครับนะ ก็ท่านไหนยังไม่กดติดตามก็เข้าไปกดในส่วนของปุ่มการกดติดตามได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามเสร็จแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน นะครับ แล้วก็มาดูกันก่อน นะครับ ว่ามันสูตรมันมีวิธีการเดินยังไง นะครับแป๊บนึงนะครับ ผมเริ่มแสดงให้ได้เห็นตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ อาจจะดูยาวๆหน่อยนะแต่ว่าผมจะย่นย่อให้นะฮะหนึ่งกุมภาพันธ์หกสามนะครับผมพยายามให้อยู่ในหนึ่งกระดาษ เอ สี่ นะหนึ่งกุมภาพันธ์หกสามครับที่วิธีการคำนวณนะเราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับบวกด้วยหลัก บวกด้วยสองตัวล่างนะ หลักหน่วยบวกหลักสิบ หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับ เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์บวกหกครับเป็น สิบสามทดไว้ สิบสาม สิบสามบวกสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งครับเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้สาม ได้เลขเด่นล่างห้า หก เก้า ศูนย์ สาม ห้า หก เก้า ศูนย์ สามเรามาดูนะ ห้าหกเก้าศูนย์สาม สิบหกกุมภาพันธ์ออกเจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สาม สองตัวล่างออกเก้าสี่นะครับเรามาดู อันนี้สูตรเด่นล่างนะ อ่ะ เลขเก้าเข้ามาหลักสิบล่างเห็นไหมครับ โอเคนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสามครับคำนวณได้ แปดเก้าสองสามหก แปดเก้าสองสามหกนะครับ แปดเก้าสองสามหกเรามาดู หนึ่งมีนาคมหกสามครับหนึ่งมีนาคมหกสามออกเก้าแปด อันนี้เข้ามาสองตัวล่างเลยครับเก้าและแปดนะครับเลขเก้าเข้ามาหลักสิบเลขแปดเข้ามาในส่วนของหลักหน่วย นะครับเข้ามาสองตัวล่างเลยนะครับ หนึ่งมีนาคมหกสามครับคำนวณได้ เจ็ดแปดหนึ่งสองห้า เจ็ดแปดหนึ่งสองห้าอ่ะเลขเจ็ดครับมาสองตัวล่างครบ นะครับเราก็มาดู สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณได้สองสามหกเจ็ด สองสามหกเจ็ดเลขสองมาครบสองตัวล่างอีกแล้วครับ นะครับ ต่อมาครับสิบหกพฤษภาคมหกสามครับ คำนวณได้หนึ่งสองห้าหกเก้า หนึ่งสองห้าหกเก้าเรามาดู หนึ่งมิถุนายนหกสาม สองตัวล่างออกเอ่ออะไร สองสี่ เลขสองมาในหลักสิบล่างครับอันนี้มาตัวเดียวนะครับ ต่อมาครับ หนึ่งมิถุนายนหกสามครับ หนึ่งมิถุนายนหกสามคำนวณได้ ห้าหกเก้าศูนย์สาม ห้าหกเก้าศูนย์สาม นะครับเรามาดู สิบหกมิถุนายนสิบหกมิถุนายนหกสาม ออกหก สองตัวล่างออกหกสี่ เลขหกมาในหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาครับสิบหกมิถุนายนหกสามครับคำนวณได้ เก้าศูนย์สี่สามสี่เจ็ด เก้าศูนย์สามสี่เจ็ด หนึ่งกรกฎาคมหกสามออกสองตัวล่างออกแปดสาม เลขสามมาในหลักหน่วยล่างนะครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสาม คำนวณได้หนึ่ง หนึ่งสองห้าหกเก้า หนึ่งสองห้าหกเก้านะครับเรามาดู หนึ่งสองหนึ่งสองห้าหกเก้านะเรามาดู หนึ่งสองอ๋อโอเคอยู่นี้ อ่ะ หนึ่งกรกฎาคม หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคม ครับนะ หนึ่งกรกฎาคมกรกฎาคมกรกฎาคม อ๋อหนึ่งห้าหนึ่งสองห้าหกเก้าหนึ่งสอง อ่ะเอามาดู อ่ะหนึ่งสองห้าหกเก้าใช่ไหมหนึ่งสิงหาคมออกห้าหกเก้าสามเก้าหนึ่งครับ สองตัวล่างออกเก้าสอง เลขเก้ามาในหลักสิบ เลขสองมาในหลักหน่วยนะครับ ต่อมาครับหนึ่งสิงหาคม หนึ่งสิงหนึ่งสิงหาคมหกสามนะครับออกห้าหกเก้าสามหนึ่งสองตัวล่างเก้าสองนะครับ คำนวณได้สี่ห้าแปดเก้าสอง สี่ห้าแปดเก้าสองเลขแปดเข้ามาหลักสิบหลักหน่วยครับเข้ามาสองตัวล่างนะครับ ต่อมาครับสิบหกสิงหาคมหกสาม สิบหกสิงหาคมหกสาม สิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณได้เก้าศูนย์สามสี่เจ็ด เก้าศูนย์เก้าศูนย์สามสี่เจ็ดเลขเก้าเข้าตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาครับหนึ่งกันยายนหกสามครับออก สองตัวล่างออก เก้าแปด สองตัวล่างออกเก้าแปดนะครับเลขเก้าเข้ามาในหลักสิบล่าง คำนวณต่อได้หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งกันยาหนึ่งกันยา หนึ่งกันยาหนึ่งกันยามานี่หนึ่งกันยา หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่ใช่ปะก็มา สิบหกกันยายนหกสามออกสองตัวล่างออกห้าเจ็ด เลขเจ็ดมาในหลักหน่วยล่าง ต่อมาครับ สิบหกกันยายนหกสามคำสองตัวอ่าสองตัวล่างออกห้าเจ็ด นะครับ ที่สองตัวอ่าสามตัวบนออกศูนย์แปดสามสองตัวล่างห้าเจ็ดนะครับคำนวณต่อได้เจ็ด แปดหนึ่งสองห้า เจ็ด เจ็ดแปดหนึ่งสองห้านะลำดูหนึ่งตุลาคมหกสามออกสองตัวล่างออก ห้าเก้า เลขห้ามาในหลักสิบล่าง หนึ่งตุลาคมหกสาม สามตัวบนออกแปดเก้าสามสองตัวล่างออกห้าเก้า นะครับ คำนวณต่อได้เก้าศูนย์สามสี่เจ็ด เก้าศูนย์ สามสี่เจ็ด สิบหกตุลาคมหกสามครับ ออกสองแปดหกศูนย์ห้าหนึ่งสองตัวล่างออกสามแปด เลขสาม ปรากฏในหลักสิบล่าง สิบหกตุลาคมหกสาม คำนวณต่อได้ สี่ห้าแปดเก้าสอง สี่ห้าแปดเก้าสอง หนึ่งพฤศจิกายนหกสามออกห้า ศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์ นะครับเลขสี่เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหก หกสาม ออกห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับเรามาดู นะครับคำนวณต่อได้ ศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งอ่ะศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดนะเรามาดู หนึ่งพฤศจิกายน หนึ่งพฤศจิกายนอ่ะศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดใช่ไหมอ่ะมาดูนี้ข้ามนี้ใช่ไหม ศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดใช่ปะอันนี้ก็เป็นของงวดของ สิบหกพฤศจิกายน ศูนย์หนึ่งอ่ะเมื่อกี้อันนี้คำนวณได้นะศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดใช่ไหม ศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดเลขเข้ามาในตำแหน่งของเลขหนึ่งครับ เข้ามาตำแหน่งของเลขหนึ่งนะครับของเราเอ้ยโทษที <laughs> อันนี้เป็นสูตรล่างเออไปกันใหญ่แล้วเนี่ย ก็ว่าทำไมไม่เห็น อ่ะโอเค ศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างเห็นไหมครับ เลขสี่เข้ามาตำแหน่งหลักสี่ เนี่ยเมื่อกี้มันเป็นเอ่อศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดนี่คือคำนวณ เข้าไปตำแหน่งของหลักสิบล่าง แล้วก็คำนวณต่อ สิบหกพฤศจิกายนหกสาม นะครับ หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักสิบล่างบวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด ได้บรมสิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกสองคงที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองคงที่ สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ใส่หนึ่งนะครับใส่พอค่าได้ได้เลขเอ่อ เลขเด่นล่างสามสี่เจ็ดแปดหนึ่งครับ สามสี่เจ็ดแปดหนึ่งนะครับ เราก็มาดูกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นของงวดที่หนึ่งที่ออกเป็นงวดที่แล้วใช่ไหม หนึ่งธันวาคมหกสาม ออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่สองตัวล่างออกแปดสี่นะครับ สิบหกพฤศจิกายนคำนวณได้อะไรสามสี่เจ็ดแปดหนึ่งใช่ปะสามสี่เจ็ดแปดหนึ่งเรามาดูกัน สามสี่เจ็ดแปดหนึ่ง นะครับเข้ามาตำแหน่งของ นี่ครับ เข้ามาตำแหน่งของเลขแปดนะครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ต่อมาเราก็มาดูในส่วนของหนึ่งธันวาคมหกสาม นะครับ หลักหน่วยล่างบวกด้วยสองตัวล่างนะครับสี่ บวกแปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สิบสองบวกสี่ สิบสอง สิบสองบวกสี่ก็เป็นสิบหก ต้องไหมอ่ะ ทดอีกทีนึงไป เป็นสิบหกนะ รวมกันเป็นสิบหก สิบหก บวกสอง สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด ใส่แปด แต่พอค่าถ่ายใส่แปดนะแปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกสาม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่สอง ใส่ค่าถ่าย สองบวกหนึ่งคงที่เป็น สาม สามบวกอีกสามคงที่เป็นหก ได้แปดสอง แปดเก้าสองสามหก แปดเก้าสองสามหก นะครับ เป็นเลขเด่นล่างนะครับ แปดเก้าสองสามหก ไม่รู้ตัวเลขใดจะเข้ามา หรือว่าจะมาเป็นสองตัวล่างเลย อาจจะมา แปดเก้า แปดสอง แปดสาม แปดหก หรือเก้าสอง ลองจับให้ก็ได้เนาะ แต่ไม่รู้ตัวเลขใดจะมานะ อาจจะมาตัวเดียวก็ได้ แปดเก้า อ่ะ แปดสอง ต้องเราไปตัดสูตรอื่นก่อนนะ แปดเก้า แปดสอง แปดสาม แปดหก เก้าสอง สาม เก้าสอง เก้า เก้าสอง เก้าสามอ่ะ เก้าหก ถ้าไม่เบิ้ลนะ อืม โอเค ได้เท่านี้แหละครับ นะ หรือไม่มันอาจจะมาตัวเดียว อาจจะมาแปด มาเก้า มาสอง หรือมาสาม มาหก อาจจะมาตัวเดียวก็ได้ ใครจะไปรู้ นะฮะ เพราะว่าบางงวดมันมาเนี่ย บางงวดมาสองตัวเห็นปะ มาครบเลย บางงวดมาครบ ครบ อันนี้เป็นสูตรเด่นล่างสูตรที่สองนะฮะ เดี๋ยวแป๊บครับ ขอขอดู ของสถิติของงวดอื่นนิดนึงแป๊บนะครับ แป๊บนะครับ แป๊บนึงนะ โอเคนะครับ ก็ฝากกดในส่วนของการกดติดตามนะครับ แล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เมื่อปุ่มสั่นกระดิ่งแล้วท่านจะได้รู้ก่อนใครนะครับนะตรงจุดนี้ นะครับฝากกดแชร์ขึ้น Facebook นะครับ กดแชร์ลงใน ไลน์ด้วยนะครับเกี่ยวกับคนรักตัวเลยเหมือนกันนะครับ เป็นการ ให้ทานบารมีแก่ตัวท่านเองนะครับนะ ฝาก แชร์ลงในกลุ่ม ไลน์ได้นะครับนะแชร์ลงใน ไลน์ได้นะครับแบ่งปันแก่เพื่อนจะได้ช่วยตัดเลขนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรของเด่นล่างสูตรที่สองนะครับ เริ่มเข้าตั้งแต่ สิบหก กันยายน หกสิบสอง โดยที่ไม่หลุดนะครับ จำนวน ยี่สิบหก งวดการคำนวณครับ ไม่รวมงวดปัจจุบันที่เราเพิ่งคำนวณไปนะครับ โอเคนะครับ รู้ก่อนรู้ก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ